คลิปเต็ม 4 นาทีของเหล่าซือลิซ่านะคะ ที่เต้นเพลงธีมรายการ Youth with You Season 3 ได้ออกมาแล้วนะคะทุกคน โอ้โห หลังจากดูแบบช็อตเดียวจบ 4 นาทีไม่แปลกใจเลยค่ะ ว่าทำไมน้องลิสหลังเต้นเสร็จถึงได้ล้มไปกองตรงพื้นแบบนั้นนะคะ เพราะว่ามันเป็น 4 นาทีที่เต้นตลอดเวลาจริงๆเลยท่าก็ยากขยับตลอดแถมยังกระโดดเยอะอีกต่างหากนะ ก็นั่นแหละค่ะตามที่น้องได้บอกในรายการเลยว่า ตอนที่หนูเต้น one take เสร็จอะหนูแทบจะอ้วกเลยค่ะ เพราะว่ามันเหนื่อยมากๆ แล้วก็ขนาดแดนเซอร์ผู้ชายนะคะ ยังหอบอะทุกคน อันนี้เท่าที่แบบแอดลองดูมานะ แล้ว center ที่เต้นอะอย่างน้องเนี่ยมันต้องเต้นแบบให้ชัดเต้นให้เต็มที่ด้วยไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเหล่าซือลิซ่าของพวกเราสุดยอดเลยนะคะ แล้วคือเพลงนี้เนี่ยทุกคนต้องอย่าลืมนะคะว่าเขาคิดมาให้เด็กฝึกชายเต้น ซึ่งความแข็งแรงโดยทั่วไปเนี่ยผู้หญิงสู้ผู้ชายไม่ได้อยู่แล้วนะ แต่ว่าเพลงนี้เนี่ยเหล่าซือลิซ่าเอาอยู่จริงๆค่ะ เป็นการเต้น 4 นาทีที่แรงดีไม่มีตกเลย ใดๆก็คือใบหน้าน้องเนี่ยดูไม่รู้เลยนะว่าเหนื่อยด้วย ยิ้มแย้มมองกล้องไม่หอบให้เห็นนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าน้องแข็งแรงมากนะคะ น้องแข็งแรงมากจริงๆ แล้วถ้าแข็งแรงขนาดนี้เนี่ยหลังเต้นเสร็จน้องยังลงไปนอนบนพื้นแบบนั้นได้ โอ้โห มันคงเหนื่อยแล้วก็หินจริงๆนั่นแหละค่ะสำหรับเพลงนี้ ยังไงก็พอเวลาเห็นน้องลงไปนอนแบบนั้นแอดก็สงสารน้องนะคะ น้องคือแบบทุ่มเทจริงๆอะแล้วคือทำงานหนักจริงๆ ก็ไม่รู้ว่าใช้เวลาจำท่านี้ถึงวันหรือเปล่านะทุกคน แต่บอกเลยว่าลายเต้นน้องคือชัดมาก ตอนนี้แฟนๆ ก็เลยพร้อมใจกันติดแท็กไลน์ในทวิตนะคะว่า LISA We Rock the World ส่วนในเวยปอเองคลิปนี้ที่น้องเต้นเพลงธีมในรายการเนี่ย ก็แรงดีไม่แพ้กันเลยค่ะกำลังไต่ขึ้นเวยปอ Hot Search ตอนนี้อยู่นะคะ ตอนนี้ก็ลำดับที่ 20 แล้วนะ แต่แอดคิดว่าน่าจะไต่ขึ้นได้สูงกว่านี้อีกแน่ๆ ส่วนใน YouTube ของพี่ไอชีอี้เองค่ะ หลังจากปล่อยคลิปนี้มาไม่ถึงชั่วโมง ยอดวิวก็ปาไปแสนกว่าวิวแล้วนะยังไงใครยังไม่ได้ดูเหล่าซือเต้นเพลง We Rock ฉบับเต็ม เดี๋ยวแอดมินจะแปะ Link รับชมไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ